Pick that, darling.
Huh?
Pick that. อ่า
There's one.
Big ไหม อืมหัก หมดดิ สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็อยู่ที่ป่าหน่อไม้ฝรั่ง เรามาหาเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะวันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เหลือจากคนอื่นเขาเก็บไปเนาะ เรามารอบก่อนคือยังไม่ค่อยออก มารอบนี้เขาบินหมดแล้ว ยาวหมดแล้วทุกคน มันแรงนะ แต่ว่ามันก็ยังมีหน่อให้เก็บอยู่ นี่ นี่ทุกคน เนี่ยต้นมันใหญ่แล้วเนี่ย มันขึ้นเป็นแบบนี้หมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้สองหน่อนะคะ นี่ อุ๊ย เนี่ยทุกคนมันบินหมดแล้ว ยาวหมดแล้วนะคะ ได้นิดๆหน่อยๆ นี่ก็เป็นยอดอ่อนนะคะ ทุกคนเราจะหักให้เหลือกิ่งไว้ด้วย เราก็จะหักแค่ท็อปมันนี้ ยอดมัน แบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ผัดอร่อย ชอบ นี่ได้อีกยอดหนึ่ง หนึ่งยอด นี่
One.
ผัด นี่
Got one.
One more here. Top.
ทุกคนดูนี่ หน่องามมาก บังแดด นี่ ปาด มีหน่อเล็กด้วยทุกคน นี่ นี่ทุกคน โอ้ งาม อ่อนด้วย แต่ว่ามันยาว มันยาวหมดแล้วนะคะทุกคน น่าจะมาสองอาทิตย์ก่อนน่าจะได้เยอะ แค่นี้ก็พอได้กินแล้วค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคน มีไหมเนาะหน่อน้อยๆ
Weg.
นี่ทุกคนเราเจอเวิร์งนี่ เวิร์งเก่าของเรา นี่โหโหดูหน่อ ปาด นี่ โอ้ หน่อเหี่ยวก็มี อันนี้เหี่ยวแล้วทุกคน มันก็ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำ ไอ้ ตรงนี้ได้สามหน่อ นี่ ได้แค่นี้แหละ ไม่รอให้ถ่ายคลิปเลย นี่ทุกคน โอ้โห ว้าวมาก ขาวๆอ่อนๆ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สาม สี่ ห้า โอ้โห หกหน่อขาวๆ หก อืม ไปดูสิ ลุงได้เท่าไหร่ ลุงได้เยอะไหม นี่ยูก็อต
Mine are all good.
เออ My in the shade is still young. ว้าว นี่หุย
No,
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาต่อนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ถ่ายคลิปไม่ได้แบตจะหมด เดี๋ยวรอสรุปรูปภาพทีเดียวเนาะ นี่ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งโอ้โห ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะเนี่ย สอง สามสี่โอ้ย สามหนอ หัก สี่หนอ ห้าหกโอ้ย ขน ห้า หกโอ้โหมีแต่หน่องามๆนี่ นี่อีกหนอนึงเดินมาไม่กี่ก้าว อืมแบบนี้ทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ รอบนี้ไม่ต้องใช้มีดนะคะทุกคนหักเอาเลย นี่ โอ้โหเจออีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้หน่อก็ใหญ่มาก ถ่ายไปเรื่อยๆแบตหมดก็คือหมดนะคะทุกคน ถ่ายได้แค่ไหนก็แค่นั้น ตรงนี้มันจะเคยมีหน่อใหญ่ๆนะมีรอยคนมาหักแล้วนี่ เห็นไหม โอ้โห ไปได้อะไรมา <laughs> นี่ค่ะทุกคนผลงาน ได้ประมาณสองกิโล ผลงานวันนี้ ดาริง ได้เยอะมากเลยอันนี้เก็บไม่ทั่วเลยนะ เก็บแค่บางที่ที่เราไปเก็บประจำ เดี๋ยวเราจะแช่แข็งไว้นะคะทุกคน นี่ แล้วอันนี้เราก็จะผัดผัดน้ำปลา อันนี้อร่อยชอบกินอันนี้ เดี๋ยวจะผัดกุ้งให้กิน